สวัสดีครับ ผมวุฒิครับ
สวัสดีจ้า หนูเก๋ บุญธิดาค่ะ
มื้อนี้ซุมผมบ่มีอิหยังเฮ็ดเนาะเดี๋ยวสิพาเก๋ไปซื้อหมูมาหมักเฮ็ดหมูกระทะกินกันครับ ไปครับไปซื้อของกัน <laughs> ฝนก็ตกแหมฝนลงเม็ดล่ะบ่ฮู้ว่าถืกเลนกล้องบ่คันถืกเลนกล้องนี่ไล่เลยเด้อนี่ ต้องได้จอดเซตเลนกล้องก่อน ตอนนี้ผมออกมาจากบ้านดงห้วยเปื่อยเนาะครับกำลังสิเข้าไปอำเภอบ้านม่วง ฝนเซาแล้วครับ ไปกันต่อ <laughs> ฝนตกแดดออก ก็บ้านอยู่ห่างจากอำเภอบ้านม่วงก็บ่ไกลปานใดครับ ประมาณ10กว่าโลนี่แหละผมก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์มา ถ้าฮู้ว่าฝนตกนี่สิขี่กระบะมาอยู่ <laughs> ก็อยากประหยัดน้ำมันนี่แหละเนาะครับ ช่วงนี้น้ำมันดีเซลก็35กว่าเนาะ35 บาท 60 ตังค์มันบ่ถืกคือในกรุงเทพครับบ้านเฮามันต้องบวกเพิ่มค่าขนส่งเขาเจ้านำไปครับ เดี๋ยวเฮาขับรถกันต่อครับ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ตลาดมาฮอดตลาดแล้วครับ
ไปเล่นน้ำเอื่อย
ก็เอากุ้งก่อน เดี๋ยวจะไปซื้อหมู กุ้งปลาหมึกเอาบ่
ปลาหมึกเอาค่ะ
ปลาหมึกก็เอาติเอาตัวไหนตัวนี้ ตัวน้อยบ่มีไหมปลาหมึกเขาใส่ปลาหมึกน้อย อันนี้มันใหญ่โพดเอาแต่กุ้งก็ได้เอาแต่กุ้งซะกันเดี๋ยวจังว่ากันโลเท่าไหร่220
อืม
ใส่ใหญ่ขึ้นมา240ได้หมูแล้วครับ โลครึ่งโลละ220เนาะเนื้อสันบ่เพิ่นนะ
สันนอก
ครับผมสันคอครับ
ใช่ค่ะเนื้อสันคอค่ะ
สันคอ
เนื้อสันคอ
ตัวนี้สันคอเลย
มันจะเป็นเนื้อติดมันครับเอาไปหมักเฮ็ดเนื้อย่างมันจังแซ่บส่วนตัวนี้โลละ 200 ตัวนี้เป็น
ครับผมตัวนั้นเป็นเนื้อขาครับ
เนื้อขา
เนื้อขาเนื้อสะโพก
มันหน่อย
คนละราคา
<laughs> กินแล้วบ่อ้วนต้องเอาตัวนี้
ตัวนี้ติดมันนะครับ
<laughs> ตอนนี้ได้เกือบครบเลยเด้ ได้อีหยังแน่นี่ ได้หมู
หมูกับกุ้ง
ได้หมูกับกุ้ง แล้วก็ผัก ได้ผักปลาหมึกบ่ได้เนาะปลาหมึกมีแต่ตัวใหญ่ เดี๋ยวขาดน้ำจิ้มครับ
ไปทางนี้
ไป น้ำจิ้มเฮาสิใส่สองยี่ห้อเนาะที่เว้าไป มีคุณนิดกับแชมป์ผสมกันจั่งแซ่บ ก็หม้องเดียวครบเลยก็โอเคอยู่สะดวกเนี่ยครับแชมป์กับคุณนิดเอาผสมกันจั่งแซ่บคู่เนี่ยโอเคอยู่ แต่ว่าคู่อื่นยังบ่เคยลองเนี่ยเคยลองไปสองสามอย่างมั้งมันบ่แซ่บครับ มีคู่นี้ถือว่าโอเคพอกินอยู่ก็โอเคครับ เดี๋ยวซื้อของก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่บ้าน ตอนนี้ก็ได้ของสำคัญมาเกือบครบแล้วครับ เดี๋ยวกลับไปซื้อของอยู่บ้านอีกเล็กหน่อย เหลือเป๊ปซี่เนาะเป๊ปซี่มันจะกินกับหมูกระทะแซ่บกว่าโค้กครับสำหรับผมเด้ก็เดี๋ยวเป๊ปซี่เราไปซื้อกันอยู่เฮือน เพราะว่าบ่มีถุงใส่มาอันนี้ก็เต็มตะกร้าละโอเคครับ ตอนนี้เราก็หมักหมูเสร็จแล้ว แต่ว่าผมบ่ได้ไปถ่ายตอนหมักครับ ลืมเลยซอยเองครับซอยตอนบ่ใหญ่นะซอยตอนน้อยๆตอนน้อยๆเลยแหละ แล้วก็มีกุ้ง ปลาหมึกบ่มีเนาะมื้อนี้แล้วก็มีผักครับ น้ำจิ้มก็อย่างบอกไปครับมี2ยี่ห้อนี่แหละน้ำจิ้มผสมกันแล้วมันก็โอเคเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักเปรี้ยวแห้งก็ใส่คุณนิดจักประมาณ 70% แล้วก็ใส่แชมผสมลงไปจัก 30% ครับ หอมขนาดฝีมือเมีย
เนี่ยเห็ดนี่ต้องแซ่บเด้
ไม่เฮ็ดแซ่บแล้วเนาะ บ่แซ่บบ่ได้เด้เบิ่งหุ่นเมียโลดครับ เบิ่งโลด
อืมแซ่บหลายค่ะแซ่บหลาย
น้ำจิ้มผสมแล้วเด้อนี่ หน้าตาประมาณนี้ครับแซ่บลงโตเลยแหละ ครับพ่อกับแม่ก่อนไปตัดยาง
บ่ใหม่แล้วบ่
ไม่
เออ
<laughs> ไฟแห้ง กระทะใหม่เลย
ไฟแห้ง
เอาขึ้นข้างตอนไฟลุก มันก็เลยไหม้ หน้าตาก็เป็นตากินอยู่ได้ ดีกว่าเราไปซื้อเป็นกิโลมา อันนี้เราเบิดเงินไปจักบาท
น่าจะ700-800นี่แหละ แต่ว่ากินได้ทั้งครอบครัว
800
อาจจะมีเหลืออาจได้ต้มยามมื้อเช้า
มื้อเช้าก็สิได้ต้มอยู่ ขาดแต่ปลาหมึกเนาะขาดปลาหมึก
ปลาหมึกตัวใหญ่โพด
เอาคือบอกตัวใหญ่
2 ตัวโล มันก็สิบ่คุ้ม
มันกินบ่แซ่บเนาะ
มันใหญ่โพด
มันหยาบ
มันสิหยาบ ต้องกินตัวน้อยๆ
มาเด้อครับเด้อกินหมูกระทะนำกันนี่เด็กจัน ขับรถมาจากจันเขาบอกว่า
เสียจันมากินหมูกระทะ
เซาขายผลไม้แล้วไปเปิดร้านขายหมูกระทะอยู่พุ่นว่าซั่น อยู่จันบ่แซ่บซั่นนะเนี่ยหน้าตา ว้าว เนี่ยครับผมมักแบบจั่งซี้ล่ะแหมๆจักหน่อย งาบ
อืม
เสียอาบน้ำเต็ม
แซ่บหลาย
แซ่บหลายครับหน้าตา ได้การอยู่
มันก็มี ร้านแซ่บร้านบ่แซ่บร้านอยู่ทุกร้านคือกันแหละพวกนี้สิ
ไปลองมาเกือบเบิดซุร้านแล้วอยู่จันทน์
อยู่จันกินทุกร้านบ่แซ่บจักร้าน
สู้ <laughs> น้ำจิ้มเพิ่นบ่ค่อยแซ่บเด้น้ำจิ้ม
ก็พ่อเด็กจันได้มาขึ้นมากินจังซี่เนาะ
อืม
เด็กจันบอกติดใจว่าซั่นติดใจ <laughs> เพิ่นมักแซ่บอยู่ จันทน์แต่ว่าน้ำจิ้มเพิ่นบ่แซ่บ
อืมบ่แซ่บ
สู้อยู่พังโคนบ่ได้เด้อผู้ใดอยู่เลาะๆพังโคนน่ะจะรู้ชื่อเสียง ร้านแถวพังโคนนี่แซ่บเกือบซุร้านเลยน้ำจิ้มเขาเจ้าแซ่บแล้วมันบ่มีแต่หมูธรรมดามีเนื้อพร้อมจ่ายแพงแล้ว
เนื้อโคขุน
ได้กินเนื้อโคขุนพร้อมอันนี้ก็คันมักเนื้องัวใส่นำก็คือสิแซ่บอยู่แต่ว่ามันแพงเนาะเนื้องัว เนื้อหมูก็220เนื้องัว300 กว่าบ่
300 กว่าน่าจะ320นะ
ประมาณนั้นล่ะประมาณ 320อันนี้มันเป็นเนื้อสันเนื้อสันเลยแพงเขาว่า
เอา220 เอ๊ะบ้านเฮา
ถ้าเนื้อธรรมดา200
เก่า
เนี่ยกับแกล้มมีแต่เนื้ออ้วนๆเป๊ปซี่สูตรมีน้ำตาล
อืม
สูตรบ่มีน้ำตาลบ่แซ่บ <laughs> เบิดเสยพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิดเลยเหลือส่ำนี้แหละ เบิ่งเปลือกกุ้งครับ เบิดกะละมังหนึ่ง ครับใกล้จะเบิดแล้วเหลือน้อยนึง เดี๋ยวคลิปนี้ผมสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เฮามาเจอกันคลิปหน้าครับ ถ้ามีอีหยังดีๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับ มาแนะนำกันได้ เพราะว่าพวกผมสองคนก็บ่ค่อยคล่องปานใดเนาะ
<laughs>
เก๋ก็บ่ค่อยจะเว้าปานใดเด้
บ่ค่อยจะเว้าเว้าบ่ค่อยเก่งค่ะ
เป็น คนเว้าเก่ง เป็นคนปากเป็น แต่ว่าอยู่หน้ากล้องแล้วเว้าบ่เป็น
ปากเป็น <laughs>
<laughs> เดี๋ยวผมสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เฮามาเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายครับ